ผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่แห่งค่ายเมกเกอร์เจกรุ๊ปนำเกรทวรินทร์โคจรมาพบพรีมรณิดาอีกครั้ง ในละครดราม่าเข้มข้นเรื่องสามี ฉบับปัดฝุ่นทำใหม่ ลงจอช่อง สาม วันนี้ตอนแรก
หลายคนก็ติดอกติดใจพระนางคู่นี้นะคะจากคุณชายธราธรค่ะแต่ว่า
ฮะ
สำหรับละครเรื่องใหม่ที่เราจะได้ชมกันค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ชื่อว่าสามีบอกว่าดราม่าเนี่ยเข้มข้นมากเลยเนี่ยนะคะบทบาทของคนทั้งคู่ที่ต้องมาประชันกันเนี่ยเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะเกรซแล้วก็
อืม สวัสดีครับเกรท
สวัสดีค่
น้องพรีมนะคะ
พรีมนะครับ สวัสดีครับ
ะ
ค่ะพอบอกว่าโอ้โหดราม่าเข้มข้นมากเนี่ยนะคะก็จินตนาการไปต่างๆนานาแล้วแต่
อืม
ฮะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวเนี่ยเป็นยังไงคะดราม่าแค่ไหนยังไงเอาถามน้องพรีมก่อนค่ะ
อืม
ค่ะ ก็จะเอ่อดราม่าในเรื่องของ คือจะมีความขัดแย้งระหว่างครอบครัวสองครอบครัวค่ะ ก็จะดราม่าในเรื่องของที่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองค่ะ
อืม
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 อันนั้นเป็นส่วนตัวของน้องพรีมฮะแต่
อือฮึ
อ่า
ครับ
ว่าในในในเนื้อเรื่องโดยรวมก็จะเป็นเอ่อมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ความรักของของเราสองคนอะไรเงี้ยครับ
เออ
เรียกว่าเป็นละครที่ดราม่าเข้มข้นจริงๆนะฮะตั้งแต่
อืม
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 เล่นละครมานี่ละครเรื่องนี้เป็นละครที่ดราม่าที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา
อย่างนั้นเลยเหรอครับเกรท
จริงๆครับ
โอ้โห
ในเรื่องของซีนแบบอารมณ์นะเหมือนกับว่าเราเปิดเผยความในใจอะไรกันเนี่ยไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมี ตัวละครเยอะมากแล้วก็แต่ละคนก็จะมี
เออ
character ที่ชัดเจนแล้วก็
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ว่ารุนแรงอย่างมีเหตุผล ในเนื้อเรื่องก็จะปะทะกันตลอดมีทั้งเรื่องของครอบครัวแล้วก็มีทั้งเรื่องของความรักระหว่างเราสองคนอย่างเงี้ย
อืม คือถึงแม้ทั้งสองคนจะเคยเล่นด้วยกันมาก่อน
เออ
แต่ว่าไอ้บทของมันเนี่ยมันทำให้เราต้องปรับตัวกับบทเยอะขนาดไหนโดยเฉพาะพรีม
ฮะ
โหแทบจะปรับตัวใหม่หมดเลยค่ะ คือเป็นในละครเรื่องนี้เล่นเป็นคนที่อายุเยอะกว่าตัวจริงเยอะมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ยากมากค่ะต้องใช้จินตนาการแบบค่อนข้างสูงค่ะ
เออ ค่ะแล้วเราก็เป็นคุณหญิงผู้สูงศักดิ์ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม อืม
ใช่ค่ะ
หยิ่งทะนงในแบบว่าศักดิ์ศรีของตัวเองมาก
ค่ะก็แต่ก็ดีตรงที่ว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่มีเหตุผลค่ะ
อืม
อืม
คือไม่ใช่ว่าแบบ หยิ่งไร้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ
นี่เขาเป็นคุณหญิงอยู่แล้วนะครับด้วยด้วยลุคอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ด้วยลุก
ในละครเรื่องนี้ก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์ก็จะแอบมีนิดนึงค่ะใช่ค่ะ
เออค่ะแล้วลาบล่ะคะ
ลาบเป็ด
ลาบ
ฮะแล้วก็ก็อ่าเป็น
คุณราฟ คุณราฟเอา
เรียกว่าเป็นเป็นลูกเป็นลูกชายคนโตของของเจ้าสัวเรียวอะครับเหมือนเหมือนในตระกูลคนจีนพอเป็นลูกชายคนโตเนี่ยเขาก็จะต้องรับผิดชอบหรือว่า
อ่า
ดูแลทุกอย่างแทนแทนคุณพ่ออะไรเงี้ยครับก็ต้อง
ครับ
อืม
มีพี่น้องมีอะไรเงี้ยฮะก็ต้องดูแลทั้งเรื่องสมบัติเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็
อืมอืม
ยากครับต้องปรับตัวเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกๆถ่ายคิวแรกๆยังแบบ คือยังไม่เข้าใจคือว่า ด้วยด้วยด้วยความคิดของตัวละครอ่ะ มันมีหลายหลายชั้น
ใช่ค่ะแบบมีหลายหลายอารมณ์
เราจะรู้สึกกับ นางเอกแบบนี้ แต่เราก็ทำเต็มที่ไม่ได้หรืออะไรหลาย
เออ
ๆ อย่าง ก็ต้องปรับตัวกันนานพอสมควรครับ
อืม
เออแล้วแล้วผู้กำกับเนี่ยคอยบอกไหมเมื่อเมื่อเรารู้สึกว่าไอ้
อืมครับ
character ที่มันจะชัดเจนเพื่อว่าให้การทำงานหรือว่าการถ่ายทอดบทบาทตัวละครตัวนี้ออกไปเนี่ยให้คนดูเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น
บอกครับสำคัญเลยแหละครับ
อ่า
เพราะว่าตอนแรกตอนที่เราอ่านบททำการบ้านมาอย่างเงี้ย เราก็จะมองว่าตัวละครตัวเนี้ยคิดแบบนี้คิดแบบนี้
ฮะ
ในระดับหนึ่งพอพอไปถึงหน้าเซตแล้วเราต้องคุยกับผู้กำกับคุยกับพี่นกคุยกับผู้จัดอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ให้รู้ว่าในมุมมองของตัวละครน่ะ เขาต้องแสดงออกยังไงในสถานการณ์แบบนี้
อืม อืม
แล้วด้วยความที่พอเวลาเราเข้าฉากด้วยกันมีฉากเกี่ยวกับครอบครัวเยอะก็มีนักแสดงเยอะ
อืม
แล้วซึ่งแต่ละคนก็เป็นตัวละครจริง ๆ ก็
ใช่ค่ะ
มันก็ง่ายขึ้นในการที่เราจะเข้าไปให้ถึง character นั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใช้เวลาปรับตัวนานพอสมควร
อืม
โอ้นี่ค่ะ
ครับ
พี่เกรซนี่ยังใช้เวลาปรับตัวแล้วน้องพรีมนะฮะเพราะว่านี่ก็เพิ่งเป็นน้องใหม่ในวงการนะ
นี่หนักเลยนะฮะ
หนัก
อืม
หนักกว่าผมอีกฮะ
มากค่ะ
ครับ
น้องพรีม
ฮ่าฮ่า
ครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาด้วยแล้วก็เรื่องของความคิดซึ่งก็เป็นความคิดแบบผู้ใหญ่ค่ะบางทีพิมพ์ก็ไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่เขาคิดแบบนี้เขามี
ครับ
อืม
มุมมองที่ลึกกว่าที่แตกต่างกว่าค่ะ
อืมอืม
อืม
แต่เวลาเข้ากับคนอื่นก็ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะเหมือนเราจะไปตามกับเขาด้วย
อืม
ฮะก็เรียกว่าทำงานแล้วก็ทุ่มเทกันหนัก
ครับ ครับ
ใช่
เนาะ
บางทีนี่ก็มีหลุดๆนะฮะเวลาเล่นแล้วแบบว่าหลุดเป็นเด็กออกมานิดนึงอะไรเงี้ยพี่แมนพี่แมนบอกว่าพีมพีมอย่าเด็กอย่าเด็กอะไร
อืม ครับ
เออใช่
เงี้ย
ครับ
ค่ะ
เออพี่แมนพุ่มกับเลยนะฮะอย่าเด็กอย่า
ใช่ใช่
ค่ะ
เด็กอย่าเด็ก
เอ๊ะถ้าจะถามว่าสามีในเวอร์ชันนี้นะฮะ
อย่าเด็กอย่าเด็ก ครับ
เกรซกับพรีม พอจะสรุปแง่คิดได้ไหมว่าถ้าดูแล้วมันจะให้อะไรกับเรา
อืม
เอ่อ ละครเรื่องนี้จะเน้นเกี่ยวกับความรักค่ะความรักที่หลากหลายมุมมองค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสียสละการที่พระเอกจะต้องแบบพิสูจน์รักของตัวเองให้กับนางเอกให้ได้ค่ะแล้วก็ความรักของแต่ละคนในครอบครัวค่ะ
อืม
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 ก็ มันเหมือนกับว่าคนก็ถามเยอะนะฮะว่าสามีนี่มาจากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมใช่
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นเหมือนแบบบทพิสูจน์ของผู้ชายคนหนึ่งอะครับที่เขา
ค่ะ
อืม
จะ ต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้หญิงที่เขารักเนี่ย
เออ
ยอมรับได้ว่า เขาว่าเป็นสามีให้พูดว่าสามีได้เต็มปากอะไรเงี้
คำว่า ใช่ค่ะ
อ
ยเพราะว่ามันมั
โอ้อย่างนี้
ืม
นมันก็มันก็มีบทพิสูจน์หลายอย่างบนความขัดแย้งของของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในครอบครัวเนี้ยครับ
ค่ะ โอ้อย่างนี้นะคะคู่สามีภรรยาควรจะดูเลยนะ
อืม
ควรมากครับผม
ควรค่ะ
นะ
ครับ
ว่าเออต้องการสามีที่แบบว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นพระเอกเนี่ยก็คงจะต้องแบบว่า present เรื่องของความรักเนี่ยให้นางเอกเห็นได้นะให้ภรรยาเนี่ยเห็นได้
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าในเรื่องก็มีการจดทะเบียนด้วยแต่ว่าความรักยังไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
ฮะ
นะคะ
ฮะ
ค่ะคืนนี้ก็ติดตามนะคะก็ดูว่าพระนางก็ทุ่มเทถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
เกรซกับพรีม
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ ติดตามนะครับ ละครสามีในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะซึ่งออกอากาศทุกวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะคะ
ครับ